สวัสดีตอนเช้าจ้า สาวๆตื่นแล้วนะคะพี่พี่จ๋า ว้ายอันหนูตื่นแล้วค่ะ สวัสดีเลยค่ะ โอ้เจ็บโอ้หายแล้วค่ะหายแล้วหายแล้วหายแล้ว ใครทำ พี่เดย์ทำค่ะหอมแก้มก่อนพี่เดย์พี่เดย์หอมแก้มก่อน เอาไม่ไม่ได้ไงคะไม่ไม่ได้ไงเล่นด้วยกันอ่ะ กอดกันก่อนกอดกันก่อน อ่ะกอดกันก่อนโอ้กอดกันค่ะกอดกันค่ะ
แม่มือป่ะ
อีหยัง
บ้าป่ะ
ป๊าป๊ามารับวันนี้ ป๊าป๊ามาแล้ว ป๊าป๊าจะมารับวันนี้แล้ว
ไม่รู้นะใจ
เออป๊าป๊าจะพาไปเที่ยว ใช่ไหมคะ
หนูหนู
ใช่ไหม
หนู
เอาร้องเพลงหน่อยร้องเพลงหน่อยค่ะ
แม่ดู
อุ้ยหยัง
บู
บูบูอ๋อบูบู
เฮ้ย
ร้องเพลงให้ฟังหน่อยค่ะ
ตา
เร็วร้องเพลงหน่อยค่ะ หวีผมหน่อยค่ะ
ผม
เอาหวีผมค่ะหวีผมโอ้หัวเราะโอ้หัวเราะชอบใจเลยแกล้งพี่
มันผมเลย
<laughs>
แม่มึงบุ้งมันบอกว่า
อะ เอาหวี อ่ะดีๆค่ะดีๆค่ะดีๆเลยดีๆค่ะเลยเอาหวีผมให้หน่อยค่ะ <laughs>
ว้ายมึงผมไหม
มัดผมก่อนไหมมัดผมก่อนไหม เอามัดผมก่อนไหมคะ
มันผมมา
เออ วันนี้นะคะป๊าป๊าจะมารับสาวแฝดเด้อจ้า พอป๊าป๊ามารับสาวแฝดนะคะฝนก็จะพาคุณยายไป ให้ยาบำรุงนะคะ จะพาคุณยายไปไม่รู้ว่าคุณยายจะไปไหมแต่ก็ต้องบังคับให้ไปนะคะเพราะว่าหน้ามืดบ่อยมาก แม่นบ่ นั่นน่ะ ลิจ๋า
แม่บุ้ม
เดซี่คนสวยคะ เดซี่คนสวยเอาหวีดีๆหวีดีๆค่ะหวีดีๆค่ะ เร็ว อ่ะสาวหัวเราะ เอาหวีผมจะคล้องค่ะไหม
แม่
จ๋า
ทุกคนแม่
จ๋า
ทุกคน
วันนี้นะคะฝนก็ทำขนมหวานขายนะคะนมสดรวมมิตรถ้วยละสิบบาทเด้อจ้าวันนี้
เอ้า รู้จีบ้าน
พี่สาเอ้ยไม่ได้ถ่ายให้ดูตอนทำเลยนะคะ
เด็ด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 
สวัสดียังคะสวัสดีก่อนสวัสดีกัน ลองเพลง อารมณ์ดีนะวันนี้
แม่
ไออ่ะปิดปากเลย
แม่ดูขอ
จ๋า
กังไม่ขอ
ขออะไรคะ
ต้อง
ขอหยัง
อืม
ขอหยังคะขอหยังคะ อ่ะกอดกันค่ะกอดกันกอดกัน
แม่รู้แม่รู้
อีหยัง
แม่แม่รู้รู้
อ๋อ เออ
แม่รู้
ดูหยัง
แม่รู้แม่รู้ค่ะ
เออ
มาลูก
อุ๊ย
แม่ แม่
ดื้อแล้วพี่เดดื้อแล้วเดี๋ยวนี้ดื้อแล้วบ่ต้องเลยปะล้อทำพีแล้วกับปะล้อเขา
แม่ขา
ขอแม่ไม่ได้ว่าอะไรเลยพี่เดแม่แค่บอกว่าหนูดื้อเฉยๆ
แม่
ดูด้วยจ้ะ ทำโทรศัพท์ตกพอบอกว่าดื้อพี่เดดื้อเครียด ดูทำปาก
จับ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 แม่
โอ้ยเด็กน้อยคนนี้นี่ ไปไหนนี่เบเบไปไหนในปากหน่อยๆเนี่ยเบไปไหน เบไปหาป๊าป๊าเหรออะ อะ จะมัดผมนะพี่ๆค่ะวันนี้นะคะจบขอจบคลิปไปก่อนเดี๋ยวจะเอาสาวสาวๆนะคะที่ดื้อมาฝากค่ะ สวัสดีค่ะ